ครับมาดูเครื่องปั๊มลม Airman 185 เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ Isuzu อันนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ พร้อมเทรลเลอร์ลาก ถังน้ำมันพลาสติก ก็ยังสวยๆอยู่ครับ เดิมๆจากนอกเลยเป็นของเก่านอกแท้ สวยกริบเลย ใช้ไฟ 12 โวลต์ แบตเตอรี่ลูกเดียว นี่ระบบลมเปิดปิด ตัวนี้ระบบสตาร์ท ตัวนี้ปิดลม เวลาต้องการใช้งานก็เปิดวาล์วตัวนี้ มันก็จะทำงาน เวลาสตาร์ทก็ปิดตัวนี้ก่อน ของ เลขชั่วโมงก็ 5,000 ชั่วโมง แอร์แมน อ่ะลองสตาร์ทเครื่องดู เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับ เปิดลม เวลาเปิดลมเปิดตัวนี้ก่อนยกวาล์วลงมา เปิดเลย เครื่องแบบเดิมๆ เดิมๆนะครับ เครื่องนิ่งมาก เปิดลม หาผ้ามาลองเลยถุงมือเนี่ยผ้านั้นนะ ลองเปิดดู เปิดแรงๆเลยเปิดให้สุดเลย เปิดรูนี้ ลองเปิดดูทุกรูทุกรูอ่ะ เปิดรูนี้ เป็นระบบ3หัว ลมแรงมากๆครับ เป็นตู้เก็บเสียง PDS 185S ดับเครื่องเลย เดี๋ยวเวลาสตาร์ทอีกรอบนึงเนี่ยต้องรอให้ลมหมดก่อน ให้ลมระบายออกให้หมด ฟังเสียงข้างล่างอะนะ เอาลองสตาร์ทดู สตาร์ทติดง่ายมากครับ เปิดลม เปิดยกวาล์วยกวาล์วด้วย